ครับอาจารย์
วันนี้ผมจะใช้กล้อง Samsung PL 150 นะ
ครับ
ซึ่งเป็นกล้องที่เรียกว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่ทีเดียวนะมี 5x Optical Zoom แล้วก็มีจอด้านหน้าด้วย
โอ้
คือเรียกว่ามี Dual LCD
ครับ
นะสามารถถ่ายตัวเองก็ได้ ถ่ายแล้วนะ
เนี่ย
ง่ายๆ แล้วก็สำคัญคือบางทีเขาวางเงี้ยมันก็ถ่ายมุมเงยได้ด้วย
ครับ อ๋อถ่ายมุมเงยได้ด้วยอ๋อวางเงยได้ด้วยครับ
นะคือเวลาเขาดีไซน์ตรงนี้ให้มีมุมรับประมาณ 7 องศาพอตั้งปั๊บเนี่ยมันก็จะเงยพอดี
ครับ อ๋อดีครับดี
นะ ตั้งเนี้ยตั้งได้เลย
กล้อง ดีครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องมีขาตั้งกล้องก็พอวางได้แล้วก็ถ่าย
อ๋ออ๋องี้ก็เห็นชัด
นะอย่างเงี้ยเห็นไหมถ่ายแล้ว ทีนี้ เวลาเรามาถ่ายที่นี่เนี่ยนะครับเวลาถ่ายเนี่ยมันเป็นการถ่ายภาพมาโครแล้วเราก็ต้องการเน้นสีสันที่จัดจ้าน
ครับ
นะครับแล้วเรื่องการโฟกัสเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
ทีนี้วิธีการนะผมหมุนวงแหวนนะครับมาที่ P เสร็จแล้วกดเมนูซึ่งอยู่ด้านขวาล่างนี่นะครับกดไปปั๊บนะก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นมานะครับ
ครับ นะครับมีเมนูขึ้น
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ
ครับ
อันดับแรกเราเลื่อนมาที่ Focus Area นะ
อ๋อครับ
พอ Focus Area ปกติเป็น Multi เราเปลี่ยนมาเป็น Center AF ก็คือเฉพาะจุดกลางเพราะว่าเราจะได้
อ๋อเป็น center
control จุดโฟกัสได้
อ
ว่าเราอยากจะให้จุดไหนืชัดจุดไหนไม่ชัดนะเสร็จแล้วเราเลื่อนขึ้นมาด้านบนมันจะมีเมนูหนึ่งที่เขาเรียกว่า
ม ครับ
Photo Style Selector ตอนนี้เนี่ยปกติเป็น normal เนี่ยสังเกตนะเวลาผมก็จะเปลี่ยน
อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับในที่นี้เดี๋ยวเราจะใช้เน้นเรื่องของสีเช่น
อ๋อ อ๋อ
vivid vivid คือเน้นสีสันจัดจ้าน
ครับ อ๋อครับ
แล้วเราอาจจะเปลี่ยนไปที่ สีสันอย่างอื่นเช่น forest ออกมาเป็นออกโทนเขียวๆหน่อยนะหรือว่า
อื ม
จะออกมาทาง retro ก็เน้นสีแดง
คือจะเน้นสีไหนก็สามารถเข้าไปตั้งได้เลย
นะครับ cool ก็แบบเย็นๆเท่ๆหน่อยนะ
เย็นๆ
cool แล้วก็แบบ calm นะแล้วก็คลาสสิกคือแบบขาวดำแล้วก็เป็นแบบ
อ๋อ
negative คือถ่ายแล้วมันเป็นสีตรงข้ามนะอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ตรงบริเวณวงแหวนเนี่ยจะมีรูปดอกไม้นะเราจะกดเพื่อให้เป็นรูปดอกไม้เพื่อถ่ายภาพใกล้นะปกติเป็น
ครับ
normal AF ก็เราก็กดไปเรื่อยๆเป็นรูปดอกไม้
อ๋อครับเท่านี้เองนะครับ3ขั้นตอนง่ายๆถ้างั้นเราไปตะลุยถ่ายกันเลยครับอาจารย์ครับ
นะ ครับ ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story